สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaistyle Life นะคะ วันนี้ดาวพาทุกคนมาชมวัดโพธิ์ค่ะ วัดโพธิ์เป็นวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องการนวดไทยนะคะ นวดแผนไทย แล้วก็จะมีพระองค์ใหญ่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆ วันนี้ดาวพาทุกคนมานะคะ คนไทยเข้าฟรีต่างชาติ 300 บาทนะคะ วัดโพธิ์นั้นเป็นปูชนียสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์ที่ตั้งอยู่ในใจกลางกรุงเทพนะคะ ที่นั่นก็จะมีนักท่องเที่ยวที่ทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติที่มีเป้าหมายเดียวกันก็คือการเดินทางไปชมศิลปะที่วิจิตรการตามากๆที่ผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาไทยที่ยังคงอยู่และยังสืบสานกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ แล้วก็มีอาชีพที่เราขึ้นชื่อมากๆเลยก็คืออาชีพนวดนะคะ ที่นั่นก็จะมีประวัติความเป็นมาเรื่องเล่าเรื่องราวต่างๆ คนไทยเข้าฟรีนะคะ ส่วนต่างชาติก็จะคนละ 200-300 บาทค่ะในช่วงนี้นะคะ และที่ดาเข้ามาวันนี้นะคะ ต่างชาติเยอะมากๆ ทุกคนจุดแรกนะคะที่จะเข้ามาก็คือจุดที่เราจะเข้าไปไหว้สักการะพระพุทธรูปหรือว่าโบสถ์เก่าแก่นะคะ ที่จะอยู่ข้างบนนี้ เวลาขึ้นไปคนจะเยอะมาก แล้วก็จะต้องถอดรองเท้าไว้ข้างหน้านะคะ ชมบรรยากาศที่นี่นะคะ บอกเลยว่าได้บรรยากาศฟีลแบบสงบร่มเย็น แต่ว่าช่วงนี้คึกคักด้วยผู้คนมากมาย เดินกันแบบเบียดเสียดมากๆเลยค่ะ วัดโพธิ์หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนสนามชัย ข้างพระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่มากๆ เป็นประจำรัชกาลที่1นะคะ สร้างขึ้นเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้เล่าเรียนพระปริยัติธรรม เดิมเป็นวัดโบราณชื่อว่าโพธารามนะคะ ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยา ราวรัชกาลสมเด็จพระเทพราชา และเป็นที่ประดิษฐานของต้นพระศรีมหาโพธิ์ด้วยค่ะจุดเด่นหลักของวัดโพธิ์ที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่สุดในกรุงเทพ คือพระพุทธรูปปางโปรดอสุรินราหูนะคะ ซึ่งมีความยาวถึง 46 เมตร พระพุทธรูปองค์นี้ปกคลุมไปด้วยทองเปลวทั่วทั้งองค์นะคะ แล้วก็มีพระพุทธบาทที่ยาวถึง 4 เมตร ประดับด้วยมุกมงคล โดยแสดงลักษณะทางพระพุทธศาสนาซึ่งมีความสวยงามมากๆ ในคลิปนี้นะคะ ดาวก็จะพาทุกคนเข้าไปชมด้วยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะดาพาทุกคนมาชมประวัติศาสตร์นะคะ ประวัติศาสตร์ของการนวดเริ่มต้นมาจากจุดไหนบ้าง มีอะไรอย่างไรบ้างก็คือทุกคนจะต้องเข้ามาชมในจุดนี้นะคะ จะมีทั้งการทำสมุนไพร การนวดฤาษีดัดตน มีคัมภีร์โบราณต่างๆนะคะ ซึ่งคนที่มาวัดโพธิ์การนวดที่วัดโพธิ์การสอนนวดนะคะ ที่นี่ก็ขึ้นชื่อมากๆ ใครที่อยากจะเข้ามาลองนะคะ ก็เข้ามาได้ที่นี่เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 16 นาฬิกาเลยนะคะ ออกจากตรงนี้นะคะ ทุกคนดาก็จะพาทุกคนไปชมห้องข้างหน้าเนื่องตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับการสอนการทำลูกประคบสมุนไพรต่างๆ การรักษาใน สมัยโบราณนะคะ ว่าเขาใช้ยาอะไรบ้าง แล้วก็จะมีเตียงนวดนะคะ แล้วก็จะมีประวัติ เรื่องเล่าเรื่องราวที่ บอกเล่าต่อๆกันมาเกี่ยวกับการนวดแผนไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ดังไประดับโลกกันแล้วนะคะ มีสมุนไพรการนวด การทำยาหม่องนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติต่างเข้ามาชมในจุดนี้กันค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ แล้วบรรยากาศข้างนอกก็คือสวยงามมาก ออกจากตรงนี้นะคะ ทุกคนเราจะพาทุกคนไปชมพระที่ใหญ่ที่สุด แต่ว่าที่นี้นะคะ นอกจากมีองค์พระนอนที่ใหญ่แล้ว ก็ยังมีการขายของ เขาเรียกว่าของที่ระลึกของวัดนะคะ แล้วก็ยังมี ของ ต่างๆ เป็นเกี่ยวกับของคนไทยนะคะ ก็จะมีขายที่วัดนี้ด้วย ก็คือจุดนี้ค่ะ จุดที่เข้าห้องน้ำนะคะ เดินออกมาจากซุ้มตรงวัดใหญ่ เดินออกมาตรงนี้ก็จะเป็นการขายของนะคะ ขายของที่ระลึกเกี่ยวกับของวัดโพธิ์ ก็จะมี โอ้เยอะมากเลยค่ะทุกคน อ๋อและก็ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีบริการดูดวงให้กับชาวต่างชาติด้วยนะคะ ซึ่งคนที่ดูดวงก็พูดภาษาอังกฤษเก่งมาก ของที่ระลึกก็มีให้เลือกหลากหลายมากๆเลยนะคะ ข้างหน้าเราก็จะเป็นจุดดูดวงค่ะ ซึ่งก็มีคนดูอยู่ ออกจากตรงนี้ค่ะทุกคน เราจะพาทุกคนไปชมพระนอนองค์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เข้าตรงซุ้มประตูตรงนี้ค่ะ ตอนที่เราเดินเข้ามานะคะ ตรงนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างแออัดกันเลย เข้ามาตรงนี้ก็จะมีจุดนะคะ ที่เราจะ บอกประวัติว่าที่นี่เป็นอะไรอย่างไรบ้าง ก็จะมี ทูต แล้วก็มีเขาเรียกว่า ประธานาธิบดีของอเมริกาก็เข้ามาชมที่นี่นะคะ การชมวัดนะคะที่นี่ก็คือต้องใจเย็นๆเพราะว่าคนเยอะนะคะ เข้ามาก็จะมีหลายๆจุดให้เราได้ร่วมทำบุญ การที่จะเข้าไปทุกคนจะต้องถอดรองเท้าและรักษารองเท้าตัวเองนะคะ ก็คือจะต้องพายกระเป๋าสีเขียวนี่ถอดรองเท้าใส่ข้างในแล้วก็เดินเข้ามาค่ะ ความเชื่อของชาวพุทธเรานะคะ ถ้าเราได้กราบไหว้องค์พระนอน ถ้าเราได้กราบไหว้องค์พระที่เก่าแก่ แล้วก็จะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตมากๆนะคะ และวันนี้ดาก็ได้พาทุกคนมาชมวัดโพธิ์ที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ ของกรุงเทพมหานครของเรา ซึ่งมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมากๆ ใครที่สนใจก็ลองเซิร์ชเข้าไปดูนะคะ สำหรับวันนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศวัดโพธิ์ คลิปหน้าดาจะพากันไปที่ไหน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของดาด้วยนะคะ หากในคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยกับทุกๆคนด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่หลายๆคนที่อยากจะเดินทางมาวัดโพธิ์นะคะ ก็มาที่ ใกล้ๆกับวัดพระแก้วได้เลยค่ะ ออกมาแล้วก็มาไหว้พระตรงข้างนอกนะคะทุกคน มาจุดธูปจุดเทียนมาขอพรนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคล สำหรับคลิปนี้ดาก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ